ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามบายบาย เลาะมาเลาะหยัง
เบิ่งแหนงหน่อไม้ค่ะสวัสดีค่ะ
เมืองหยังเกาะ
มาเบิ่งแหนงหน่อไม้จ้ะ
เอามาลุ้นกันอีกครับ
อยู่กันต่อจ้ะ
เนี่ย จะมีไหม มามือนั้นเขาก็ได้หลายเติบ แต่มือนี้สิปงท่านบ่ ได้มาสองมือเนาะ ไม่ได้มา2 วัน ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย โอ้ ห่อนหลายห่อนหลาย
งานจ้ะจ้ะ
ปุ้ยนี่นะ
เขาไม่หาเลย
อุ้ยงามคักเลยพี่น้องเอ้ย
งาม ห่วงนะจ๊ะ
อุ้ยพี่ข้างบน ก็มี อุ้ย
เข้ามานี่ก็ต้องรอดนะจ๊ะ
นี่ดิ อุ้ยเห็นมาน้องพี่น้องเอ้ย เอาเห็นแน่บ่แน่ครับพี่น้อง
เอาอันไหนก่อนอ่ะ
พี่อันพี่ก็งาม นั่นละนี่นี่ อุ้ยทางในนั่นมันเข่าบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะคันบางได้เขาบ่ได้ก็เฮาก็บ่เอาค่ะเพราะว่า
เข่าบ่ได้ เนียน
กรรไกรตัดกิ่งเพิ่นเอาไปหลงไว้ยังหาบ่ทันเจอ
พูดแล้วสิไปเอาอยู่จังน้อยนี่แหละ
ลืมไว้แต่มือฝุ่นหมุนพี่น้อง
อันนี้หักตัวหนานั่น สองอันนั่นน่ะ
ก็นี่ไงสวยมากเลย
หักเลย ก็ได้บ่เห็นกะ
เป็นไว้แป๊บเดียวก็งาม
เห็นแน่บ่แน่ล่ะครับพี่น้องเอ้า
อันนี้ก็สิแซ่บแน่เด้อจ้ะพี่น้อง
แมน
หอม มันนั่นจงไว้ว่า
แค่เดียวหนึ่งมึงเงา
แต่ว่างามจังสินี่แหละ
แมน
คือสิ่งที่เราต้องการนี่ นะ
ไป
พี่บัดนี้
ยังค่อยๆเด้อ ไงแท้ๆเด้
โอ้ยเดี๋ยว
ไป
งามเลย
เออนั่นนั่น คนหนึ่งแต่หน่อยอยู่อุ้ยไผ อุ้ยนี่นะ
นั่นละ
อุ้ยข้างในนะ
เห็นบอกงามๆเลย
เห็น เอา
อุ้ยภาพนี้จะได้ไหม
ไม่ได้หรอก เห็นอยู่ ตัดเลย
อุ้ยงามเห็นบ่นี่
มองแน่เพื่อกับบบปงได้พี่น้อง
แต่
เมียน
ตดแล้วแต่ก็คือกัน งามบ่
ข้างในน้ำเด้อพี่
ใส่ใส่
นี่นี่นี่
ใส่ โอ้ย
นั่นละเห็นบ่ อุ้ยกำลังแทงเลยอ่ะ เอ๊ะอุ้ย
อหย่างถือ
ก็อันน่ะ
โอ้ นี่แบบงามจ้ะ
ก็ได้เขาบ่ได้ก็จะให้สาวกนิกาเขาไปคนเดียวเด้อพี่น้อง ได้โล่งๆแน่ก็สิเขาไปในกัน นั่น แต่เพิ่นแตกอู้ยพี่น้อง เอ๊ะนั่น เอา ความงามเพิ่นยังงามอีหลีเลยครับแหนงหน่อไม้ป่าเนี่ย
จ้ะ
หน่อไม้ไฟมันกำลังขึ้นตะมุตะมิ ใหญ่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวขอรูปหน่อยเด้อ มึงพี่น้องโอ้ งามครับ ปูหน่อใหญ่ก็งาม แหนง จักแหนงจังหนอพี่น้องเอ้ย
กำลังแทงขึ้นก็มีจ้ะ
แม่น กำลังโผล่จากขี้เถ้าปุ่นทั้งปุ่น อีกสองมือมาพอดีมือนึงก็ใหญ่แหละเด้ครับ เนาะ
จ้ะ อวบ
มาพี่มาพี่ ฝนน่ะสิตกให้เนี่ยพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บ
ตรงนี้เต็มก่อเลย
แม่น
อวยมานี่
ได้บ่
ไหน
เด้
ตัวนี้ก็ได้พอดีคำ
ตื่นกันไปครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อุ้ย
งามบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองแหนงนี่
ว่ามันโนนะ
แมน
อุ้ยหาทางเขาก็ได้
เอา ปาดได้บ่ปาดทั้งพี่เดียว
เดี๋ยวบ่เห็น หาศอกเขายากจ้ะพี่น้อง
หักก็ได้หักหัก
บัวมันเหงาใหญ่มันหักบ่ได้ดอก
เอานั่นละ
โอ้ยนะ โอ้ยเพื่อสิไปต้นนั้นใดกะเกาะสายเกาะขัว
ห่อนกระสูแล้วครับพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ
เพราะว่า <laughs> บ้านเฮามันมีหาจังซี่ค่ะ
แม่น
มันบ่อันนี้คือบ้านเพิ่นฝนบ่ค่อยมา
บ้านเฮามัน
หาก็หาไปก่อน
บ้านเฮามันมีสามฤดู หนาวร้อนฝนครับพี่น้อง
จ้ะ
บัดนี่ตอนนี้กำลังร้อนครับ <laughs> ตกมากก็อย่าล่ม
ย่านแต่ลมล่ะ
หมดก็ไฟเป็นหมดที่ร้อนที่สุดเลยเด้อพี่น้อง
โดยเฉพาะ กอไผ่ป่า คัก
เอาคุณพี่น้อง สองสามอัน
แม่เห็นบ่ตาคนจกนี่ ไหนอันหนึ่งอยู่เส
นั่นดิต้นหนาดิ เอาขันเห็น นี่ เอา นั่นแม่ต้นหนานั่นนะ
นี่นะ
แม่น
โอ้ย
โอ้ย
มันกระทังขึ้นเนาะ มันก็ดำดำ
พี่น้องคิดว่าจะไดกับ
ข่อยแนมกาย
แหนงนี่ <laughs> คอมเมนต์นะเด้อ เห็นไปเห็นตัวไหน
อุ
อุ้ย
้ย ตกสะพึ่ง
อุ้ย
<laughs> ข่อยตกใจเบิด
เอา
ยับเข้าไป
ยับแล้วนี่ยับตัวที่ส้นกันล่ะ <laughs> นี่ได้ซ้ำนี่สุดยอด สุดยอดแหนงเลย
โอ้ยออกมาเถอะ นี่ โอ้ยเขาตัดทางไหนล่ะ
ตัวไหนก็มีเลย
เห็นอยู่ หาหมองสวดก่อน
หักเอาเลยไม่หยังมันหักไป
มันหักบ่มันหักมันบ่ได้เหงามันไหม
ไม่มีดมันเข่าบ่ได้
ดูสินะ
เออนั่นกองลงนั่นละ
โอ้ย
เออ กันมีดที่เขามันเขาบ่ได้นี่ดิ
โอ้ยมีแต่เหงาใหญ่ๆ
เดี๋ยวกัน นี่
วันนั้นเขาหักไปแล้วเด้
เอา จักอันละ
ที่มันอยู่ข้าง พี่โอ้ย
ดีดีดีอุ้ย งามๆเลยวันนี้ มันยัง โอ้โห
ที่ข้างพี่อีก
ยัง เห็นบ่ล่ะเฮ้ย
พี่
เอา เห็นอยู่
โอ้ย
สอง
หัวงามคูตัวนี้
มึงครับ ปัดดุดหาเห็ดตับเต่าเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี้เอ้ยกลมได้ซ้ำกลมได้ละ โอ้ ได้มาปล่อยควันมองนี้หน่อย ไงกลุ่มมาเต็มก่อครับพี่น้องก่อนี่
อืม
นี่เอาเลย ไหน เต็มก่อ เงา โอ้ย
มันจะปักง่ายๆเลย อวบอวบ อ้วอ้ว เงามืด
มือนั้นดุดบ่หอดเนาะ ปีบพี่ คุณทั้งคุณน้ำ
เงาเลยอีหลี
กันบ่ออกกับบ่ออกกันปงกับปงจวดเลยได้พี่น้อง
น่ะเห็นบอล
มึง
โอ้ย อุ้ยนอนนี่แหม
เฮ้ย
มาแอบถ่ายทั้งนี้แล้วเจ้า นี่
เอา อย่างงามเลย
โอ้
เฮ้ย หู เขาอยากถ่ายอยากอย่าเห็นอย่าเห็นงามๆไอ้
อีบอย่า มันนอนไง
กูมันลงไปไต่ เฮ้ย มึง
โอ้ขาวอ้วเลย
เป็นศอก
ขาวจั่วขาวจั่ว เด็ดตัวเด็ดด้วย
เอาเห็นแต่เห็นแล้วครับพี่น้อง ก้อนนี้ก็เด็กกำหนึ่งครับนี่
กับบ่ฮักก็กับบ่ตก ปาด
โอ้ยก้อเดียว
เต็มเลย
พอเลยครับก้อนี่พ้อแล้ว
โอ
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
หักอย่างเดียวเลยเด้อ
<laughs> หักโหลด อุ้ย เต็มก่อ อีบทางไหนอะ ลูบเมืองในขี้เท่าน้ำเด้ออุ
อย่าเผาให้ลูก
้ย
เอาที่เห็นก่อนมันสิลูบเลย
ลูบเลยลูบเลย
เบิ่งที่หลัง
นั่น พูนพูนพี่น้อง แม่นหมดเด้อนะ อุ้ย เบาได้เบาไง เอา บ่สามารถเข้าไปได้ครับเอาหักออกมา งามครับ งัดแล้วก็เอามาโชว์หน่อยนะ <laughs> อยากเห็นคือกัน
เอาจากสองทางไหน
เอา
นี่สองทางนี้งามค่ะ มาเบิ่ง
บ่เห็น
เอามาขอสิทาย โอ้ยงาม
ซอยกันพี่น้องกองยังหลาย เราได้กลับบ้าน
ปัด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 
อีบดิ
โอ้ยเบิ่งตัวนั้น
มันตัวไหน หักไปแล้ว
หักไปเหลียวใส่หยอดอยู่โอ้
นั่นบ่ นี่เลย
เต็มอยู่เอ้าลงมา
บักเอียบแล้วตัวนี้ อุ้ย บ่หัก บ่หักอีก
อุ้ยเฮ็ดจะได้ยังบ่หัก
นี่ไม่มา โอ้
เลย เต็มอาญะ เขามาบ่หอดมื้อนั้น
โอ้ได้หลายเลยมื้อนั้น มันมานแห้ง มานทั้งหมดเด้ ไป โตไหม
พี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยหลายคักเต็มก่ออันเนี้ย มื้อนั้นว่าหลายแล้วมื้อนี้แห้งแต่หลายค่ะ มื้อนี้มีแต่แหนงใหญ่ๆอวบๆงามๆเลยเด้อจ้ะ นี่ หลาย งามแห้งค่ะ
คักเลย
ปาด
คักคักคักตึ้ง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 
โอ้ย สะอ่อน หลาย เอาทันบน อุ้ย กล่องอีหลีพี่น้อง
มึงมามึงทั้งปี กล่องมาใหญ่มึงเต็มเมลี่เลยพี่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 เอา
อันนี้ 0.5 ได้นี่
เห็นน้อยๆกับพ่อพี่น้อง
จะคอยสิไปเห็นทางผุนเอาสิเก็บทางนี้ก่อน
แม่นนี่พี่พี่พี่ก็พี่อีก พูดพูดพูดทั้งพูดอีกเด้
อู้เอาก่อนเอาก่อน
ไปบ่หวานบ่ไหว
เปิดพี่น้อง
เอา มาพอ ก็แถ่เพิ่นละฝุ่นข้างหลังนั่น
กระเทียมหมดนั่นเด้ จะทันเทียมอยู่หม่องใด
มึงครับพี่น้องอุ้ย สุดๆเลย
ยังไง
มึงเต็มพี่น้อง เลือก เอาเด้อ <laughs> เอ้ย
มันปอกบ่บาด
มันคือเก่าแหละ บอกแล้วมาหลาย
บ่เคยเห็นว่าบ่มันบ่เถื่อ
บอกแล้วมาหลายรอบแล้ว
งามเว้ย
ฮะ
งาม
ครับ เนาะ
ลายงาม
นี่ โค้งมาทางนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวเอาต้นถึงก่อน
นี่จะได้ พี่ทั้งเทิงกับหลายโอ้ย เพียบ
หักเอาหักเอาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
เมียน
เพราะว่าอยู่ในนี้ด้วยบ่ได้หายใจบ่ออก ยิ่งห่อนยิ่งเหลียวใหญ่เลย ลายก็กินสุก
<laughs> ออกสู่คอ ออกมาออกมา ออกมายืนนี่สิได้ พวกเฮานี่ก็สู้แฮงแล้วเอ้ยเหยียบหนาม
ชีวิตเลยเนาะ แต่เสาหลักของบ้านทั้งนั้นล่ะบ้านเฮาบ้านนอกไปขายแรงงานให้งานก่อสร้างอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่เฮือนก็ตั้งตาหาตาโลโอ้ย ว่าใจดอก โอ้ย
มันหลาย
เหงาเมิด เข้าบ่ได้ดอก
เหลือกเอาตัวใหญ่ๆเพิ่น สิบ่ทายก็บ่ได้ครับพี่น้องงามแฮง งามอีหลี โอ้ข้างในก็มี อีกฝั่งหนึ่งผัดบ่ออกเนาะ มาออกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผัดเริ่มแท่งออกหลาย
สงสัย ตัวนี้มาหาหมดแดงฝ่อด้วยค่ะพี่น้อง
แม่นพอไว้
เราไม่ได้เป็นคนจุดแต่อย่างใดนะจ๊ะ ที่เขาจุดเขาก็อาจจะจุดทำความสะอาดหรืออะไรก็ไม่รู้มันหกเนาะ
แม่น
บ่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นดอก
ปูนทางไหนก็มีแต่พูดเห็นบ่ นี่ไหมนี่
เดี๋ยว เห็นอยู่แต่มันสอดมือเข้าไปหยาบ
เก่ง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 
เก่งอยู่ดิ
พูดนักบุกกระเต็มอยู่
เก่งอยู่แต่ผู้เดียวนี่แหละ เอ้ย
จากคนขาวต่อขาวมือดำหมดแล้วครับพี่น้อง
หัวคือบ่ถือมือจะเขือ
เอาอีกก้อเดียวนี่ก็พ่อครับพี่น้องกลับบ้าน
ก็สุดท้ายพอแล้ว
แมนไปจบคลิปอยู่เฮือนเด้อพี่น้องฮ้อนหลายเอาแห้ง
เอาไปบ่ไหวแล้วซำนี้
ไปครับพี่น้องเมื่อเฮือนบัดนี้โอ้ยได้อุ่มกลับเลย <laughs> หลายคักอีหลี
ไปค่ะเมื่อละค่ะ
ไปสู่แดดบ่ไหวครับพี่น้อง จบคลิปอยู่บ้านพุ่นละ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่มาหอดเหือนก็โอ้ยเซามีแห้งหอนแห้งค่ะ เฮาก็เก็บไข่มดแดงน้ำเนาะมื้อนี้เฮาก็มานไข่มดแดงบ่อย่างหลาย มาจบคลิปแรงๆค่ะ เบิ่งแหนงเฮามีแต่อวบๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง อู้ยหอนหอนหอน หอนคักหอนแน่หอนคือสิเป็นลมนี่พี่น้อง
สมชื่อว่า หน่อไม้ไฟใหม่อยู่
เออ
<laughs> คนกับใหม่
แต่หลายหลายๆออกแบบเต็มก่อค่ะ
เอามาบ่หมดนะครับนี่
เอามาแทบบ่หมดเลยค่ะ
ฟ้าว
แต่ว่า
ฮ้อนหลาย
แม่นเดี๋ยวมันสิมีอีกก่อข้างหน้าอยู่ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะค่ะย่านเพิ่นออก นี่แบบโอ้กำลังแกงแซ่บเลยจ้ะพี่น้องงามคักงามแน่ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะจังได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปหมุนไหม
เมียนมือหน้าคอยว่ากันใหม่เนาะจ้ะ
เมียน
เราสิไปทางใด